สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB ก็จะมาแนะนำ Vlog ของน้องๆวง INTO1 EP 5 ค่ะ และสำหรับ EP นี้นะคะ เป็นปาร์ตี้รวมแก๊งของน้องๆ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่น้องๆดูคลิปกันเสร็จ น้องๆก็มาที่เรือนสี่ประสาน และพอน้องๆเห็นสถานที่แล้วก็อาหารที่รออยู่ก็ว้าวกันใหญ่เลยทุกคน น้อง Liuyu นะคะ ก็มาอธิบายว่าเรือนสี่ปราสาทเนี่ยนะคะ ก็คือสี่ทิศ แล้วก็บอกว่ามันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ และจากนั้นนะคะน้องๆก็ไปนั่งล้อมวงกัน บนโต๊ะก็จะมีหม้อไฟมีขนมเยอะแยะเลยนะคะ คนดูคลิปก็หิวด้วยแล้วเนาะ แต่ว่าไม่มีอะไรง่ายค่ะทุกคน ก็ตามภาษาเกมของไอดอลนะคะ จะกินอะไรง่ายๆคือไม่มี ต้องเล่นเกมกันก่อนค่ะ เพราะว่ามีอาหารแล้วก็ขนมอีกหลายอย่างเลยที่น้องๆต้องเล่นเกมเพื่อที่จะได้มา และทางรายการนะคะ ก็ให้น้องๆผลัดกันสวมหูฟังเพื่อเดาคำศัพท์ ถ้าตอบถูกก็จะได้ของกินไปค่ะ แล้วคู่แรกนะคะ ก็คือน้อง Liuyu กับน้อง Santa ค่ะ เพื่อนๆที่นั่งรออยู่ก็เคี้ยวขนมตุ้ยๆเลยทุกคน ลุ้นด้วยกินรอด้วยนะคะ และสุดท้ายนะคะ น้อง Santa ก็ตอบถูก น้องริกินะคะ ก็ขึ้นมาแทนน้อง Liuyu ที่เป็นคนใบ้ และครั้งนี้นะคะ น้อง Santa ก็เปลี่ยนมาเป็นคนใบ้แทนนะคะ และพอตอนใบ้อะเราก็แบบ เฮ้ย เขาใส่แว่นตาเหมือนกันเหรอ คือจิ้นอีกแล้วนะคะ คือไม่ได้สังเกตเลยนะตอน EP ที่แล้วอะ แต่พอรายการแคปแค่หน้าแบบนี้เราก็แบบ อุ๊ย ความแว่นคู่อะ ต่อมขี้ชิปทำงานอีกแล้วนะคะทุกคน และพอถึงตอนที่น้อง Mika ขึ้นมา ก็คืออยู่ๆก็ขำรอแล้วอะ คงเพราะเป็นเมนของเราด้วยแหละ อยากรู้ว่าเจ้ามีจะรอดไหมนะคะ แล้วน้องเคอก็คือหัวเราะเลย หัวเราะอร่อยมากนะคะ แต่ในที่สุดนะคะ ก็ผ่านไปได้ค่ะคู่นี้ เราว่าเพื่อนๆแกล้งให้ผ่านอะ อารมณ์แบบผ่านๆไปเฮ้อะอย่างเงี้ย แล้วพอน้อง Nine นะคะ ขึ้นมาก็คึกคักเลยทุกคน พร้อมมาก แล้วก็พูดตามน้อง Mika ได้เลยอะทุกคน รอบเดียวผ่านคือเก่งมากลูก แล้วพอน้อง Linmo นะคะ ขึ้นมาต่อ ก็คือฮาไม่ไหวอะทุกคน พูดไม่ถูกสักทีนะคะ แล้วพอน้อง Linmo ไปใบ้นะคะ น้อง Boyuan ก็คือเร็วจนห้ามกระพริบตาทุกคน เพราะตอบถูกเร็วมาก แล้วพอน้อง Boyuan นะคะ ใบ้ให้น้องเจียหยวน น้องเจียหยวนก็ถึงกับ หึ อะไรนะ <laughs> คือตลกมาก เพื่อนๆก็หัวเราะกันใหญ่นะคะ น้องแพทก็แบบเหมือนขำด้วยเอ็นดูเพื่อนด้วยอะเนาะ และพอถึงคราวน้องแพทนะคะ ก็คือเน้นเสียงดังไว้ก่อนเลยนะคะ คู่นี้คือตะโกนใส่กันเลยทุกคน เผื่อได้ยินงี้ คือเอ็นดูอะ แล้วทำหน้าทำตากันสุดๆเลยนะ ขำไม่ไหวอะทุกคน แล้วพอตอนตอบถูกแล้วอะน้องแพทคือไม่รู้ว่าตัวเองตอบถูกแล้ว มีความงอแงดิ้นอยู่บนเก้าอี้อะบอกว่าชื่อมาตงชีแปลว่าอะไรคะมันคืออะไรอย่างเงี้ย คืองอแงแล้วทุกคน แต่น้องก็ถึงมาอ้อว่าอ้าวตอบถูกแล้วเหรอครับ คือขำอะขำไม่ไหวจริงๆเจ้าน้องเอ้ย และพอตอนน้องเคอขึ้นมานะคะ ก็คือห้ามกระพริบตาเลยทุกคน ไม่ใช่ว่ารอ2โมเมนต์เคอแพทอะไรนะ คือตอบถูกเร็วมากยังไม่ทันได้คิดยังไม่ทันได้จิ้นอะไรเลยนะคะ อ้าวน้องเคอตอบถูกแล้วเปลี่ยนคนไปไวมากนะคะ และพอน้อง Liuzhang ขึ้นมานะคะ ก็รวดเร็วเช่นกันค่ะ น้อง Linmo ถึงกับแซวว่านายไม่ต้องแสดงแล้วนะ AK นายได้ยินใช่ไหม คือแซวเพื่อนหนึ่งกลุ่มนะคะ แล้วน้อง Liuyu ก็ขึ้นมาเป็นคนตอบนะคะ แล้วก็ตอบเร็วมากเช่นกันค่ะ และพอตอบเสร็จนะ ทางทีมงานก็บอกว่าชื่อที่ทายไปทั้งหมดนี่แหละ คือของที่น้องๆจะได้ทาน ทุกคนก็ว้าวกันใหญ่เลยทุกคน คือ 11 คำ 11 อย่างเลยอะ แล้วเรานะคะ มีโมเมนต์ที่ประทับใจ อยากจะเมาส์ ก็คือตอนที่น้อง Liuyu ถามว่า ใครอยากกินขนมเค้กซานจาดอกกุ้ยฮวาบ้าง น้องๆแต่ละคนก็ยกมือใหญ่เลย แล้วเราอ่ะประทับใจน้อง Linmo มาก ที่เอาตะเกียบไปคีบมา เราก็นึกว่าน้องจะกิน แต่น้องอ่ะยื่นไปให้น้อง Mika เฉยเลยทุกคน แล้วให้ทางตะเกียบด้วยนะ แล้วเอาตะเกียบน้องมิไปแทนอ่ะ คือเป็นช่วงแวบเดียวที่เราประทับใจมากเลยอ่ะ แล้วคือเราก็แบบแอบจิ้นเรือผีคู่นี้มาตั้งแต่แวววูฟแล้วนะ ที่น้อง Linmo เอามงกุฎน้อง Mika ไปถืออะ คือแบบเอ้ยน่ารักกันจังเลยอ่ะ ส่วนน้องนายนะคะ พอได้กินขนมก็ฟินเลย เอ็นดูเอ็นดู อยากซื้อขนมไปให้น้องเลยเนาะ น้องนายเวลากินขนมฟินมากจริงๆนะทุกคน แล้วตอนที่น้องเจียวเหยียนน่ะ ป้อนน้องเคอก็คือแบบเขาป้อนกันนะทุกคน แล้วก็มีสักขีพยาน มีคนรู้เห็นเรื่องนี้ด้วยนะ เห็นแต่จะทำเป็นไม่เห็นใช่ไหมคะ Mika แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็มีความชนแก้วกันเนาะ แล้วก็เริ่มกินหม้อไฟกันจริงจัง ปาร์ตี้กันจริงจังละ คนดูก็หิวตามด้วยนะคะ น้อง Liuyu มีความทำตะเกียบหักด้วยนะ ตอนคีบเนื้อ คือแบบ ฮะ ตะเกียบหักง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วทางทีมงานนะคะ ก็ถามน้องๆว่าเคยกินหม้อไฟทองแดงมาก่อนไหม น้อง Santa ก็บอกว่าเคยกินมาแล้ว น้องคนอื่นๆก็บอกว่าเคยกินมาแล้วบ้าง ไม่เคยกินบ้าง เคยกินแค่เป็นแบบธรรมดาบ้างนะคะ แล้วน้องๆอ่ะก็นั่งกินกันอร็ดอร่อยมากทุกคน คือจบคลิปนี้ต้องไปหาชาบูหม่าล่ามากินแล้วไหม ปลุกต่อมความหิวมากทุกคน นึกถึงชาบูหมูกระทะมากเลยอ่ะ หิวอ่ะ อยากกินเลย แล้วถ้าสมมตินะ ได้ไปกินหมูกระทะทิพย์กับน้อง Mika ได้นะคะ น้อง Mika บอกว่าชอบกินผักใช่ไหมล่ะ คือดีทุกคนไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวแม่กินหมูเองลูก ชอบคนละอย่างไปด้วยกันได้นะคะ แล้วเราอ่ะ Amazing ตอนที่น้อง Liuyu แนะนำให้เพื่อนๆกินแตงโมกับพริกป่นมาก น้องนายก็เคยกินกับน้อง Liuyu ด้วยตอนลดน้ำหนัก เราก็แบบ แต่เราอะเหมือนเคยเห็นน้อง Liuyu กินอะไรสักอย่างจิ้มพริกในไลฟ์หรือใน vlog อะไรสักอย่างนะ แต่จำไม่ได้แล้ว คือพอน้องเอามาพูดวันนี้เราก็นึกถึงคลิปที่เคยดูเลยอะ แต่พริกที่น้องเอาไปจิ้มเหมือนพริกบ้านเราไหมอะ หรือเป็นพริกที่มีเครื่องปรุงอะไรหรือเปล่า คือภาพพริกป่นน้ำตาลน้ำปลาที่เราชอบเอามาจิ้มมะม่วงคือลอยเข้ามาในความคิดเลยอะทุกคน ถ้าใครรู้ว่าน้องจิ้มพริกอะไรมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เผื่อจะลองไปหาแตงโมจิ้มดู แล้วหลังจากนั้นนะคะ น้องๆก็มาเมาส์กันเรื่องกินหม้อไฟนะคะ ว่าตอนที่อยู่ในรายการช่วงก็เคยกินครั้งหนึ่งตอนวันตรุษจีน แล้วก็ถามว่าใครอะร้องไห้ในวันนั้นบ้าง น้องๆก็ยกมือกันใหญ่เลยเนาะ พวกเราก็เห็นภาพนั้นมาแล้วเนาะ ร้องไห้จนเราน้ำตาซึมตามอะ แล้วเรานะคะชอบตอนที่น้องๆมาแนะนำอาหารบ้านเกิดของตัวเองมาก น้อง Nine นะคะก็บอกว่าน้องอะชอบกินผัดกะเพรา น้องแพทก็บอกว่าน้องอะอยากกินส้มตำมาก แล้วน้อง Nine ก็แบบมันคืออะไรอะ คือน้องไม่รู้ศัพท์คำว่าส้มตำภาษาจีน น้องแพทก็รีบวีนใส่พี่เลยนะคะว่า โอ๊ยอะไรเสียวจิว นายไม่รู้จักส้มตำเหรออะไรเงี้ย คือขำอะทุกคน คือขำความพี่น้องไทยคู่นี้มากๆเลยนะ เห็นแล้วเอ็นดูเนาะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะคะ ทางทีมงานนะคะก็ให้น้องๆไปถ่ายรูปโพลารอยด์เพื่อเป็นที่ระลึกนะคะ ก็ถ่ายกันตามลำดับเลยนะ น้องๆแต่ละคนก็งานดีดีนายแบบสุดๆ คือพร้อมถ่ายแบบตลอดเวลานะคะ หล่อจัด คือถ้าเรามีเพื่อนเบ้าหน้าอย่างนี้นะ คือไม่กล้าถ่ายรูปด้วยเลยนะ ออร่าเกิน แล้วเราคิดถึงตัวเองแล้วก็แอบขำอะ คือถ้าพวกเราไปนั่งกินหมูกระทะแล้วไปถ่ายรูปตอนกลับคือไม่ได้เลยนะ หน้ามันเยิ้มสุดๆ ต้องถ่ายก่อนกินเท่านั้นนะทุกคน แต่น้องๆก็คือหล่อ จะตอนไหนจะถ่ายรูปตอนไหนก็คือหล่อไม่มีความหน้ามันแต่อย่างใดนะคะ ก็งี้แหละเนาะคนหล่อยังไงก็หล่อ และสำหรับ Vlog ของน้องๆวง INTO1 EP 5 ก็มีประมาณนี้นะคะ เราไม่ได้เล่าทั้งหมดเนาะ เพราะว่าเป็นการสนทนาแบบเมาท์ๆกันของน้องๆ เราก็จับใจความที่เราชอบมาเมาท์กับทุกคน ใครประทับใจโมเมนต์ไหนก็มาเมาท์กันได้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ บีบีต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันที่คลิปหน้า ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้อยๆให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย